สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับพี่ดาในยุทธการเจาะห่วงยางรีดไขมันสร้างกล้ามเนื้อร่อง 11 เป็นคลิปที่ 13 แล้วค่ะสำหรับวันนี้ในคลิปออกกำลังกายท่าออกกำลังกายของพี่ดาจะมียิมนาสติกบาร์เป็นตัวช่วยนะคะท่าแรกของพี่ดาอาจจะเริ่มนะคะเพื่อนๆด้วยการทำ10 ครั้งนะคะท่าละ10 ครั้งค่ะ ส่งบาร์ขึ้นไป ทิ้งลงไป นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปเลยนะคะ พี่ดาจะใช้ดัมเบลค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าแรกต่อเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเลยนะคะท่าต่อไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9ต่อให้ได้ค่ะ10 ท่าที่ต่อไปนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเซตสุดท้ายค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นยังไงครับเพื่อนๆท่าออกกำลังกายของพี่ดาวันนี้กับยิมนาสติกบอลพี่ดาหวังว่าเพื่อนๆจะชอบและถูกใจนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วพี่ดาจะพาท่าสนุกๆมาเล่นกับเพื่อนๆอีกค่ะบ๊ายบายค่ะ